กิ๋นข้าว กิ๋นข้าว ปี้น้องเอ๋ย อุ๊ย อะหยังเนี่ย ก้นก็บ่ใหญ่ อะหยังเนี่ย เอ้ย ไอ้อะหยังเนี่ย มาเกยมากายเนี่ย ปี้น้องมากิ๋นข้าว หาคุณแม่กิ๋นข้าว คุณแม่ก็กิ๋นขนมเส้น ขนมเส้นบ่ เดี๋ยวหื้อลุงส่งมันมาแอ่วหยังน่ะ ฮะ
ก็มาแอ่วแล้วก้า
มันบ่ได้อู้กับแม่มันหลายวัน มันเลยมาผ่อกะ มาหาเฮาคือเลยไปตางพุ้นว่ะ เข้าไปในบ้านพุ้นว่ะ
ไปแอ่วหาหมะเร็ง
มะเร็งมันเป๋นใผ
แอ่วหาหมะเร็ง
มันเป๋นใผมะเร็ง มะเร็งมันเป๋นใผ
บ่านาลินหรือนาง
อ๋อ บ่านาลิน นาเลน นาเลน มันเป๋น
นาเลน นาเลน
นาลินนี่ก่ะ
เออ ทาน แล้วเปิ้นก็เลยไปเถอะเนี่ย ไปเด็กว่ายังกิ๋นไปเติมมาได้ว่ะ
อ๋อ ไปจ้วยหยังกิ๋นเฮือนใหม่เขา
เดียวเปิด
เป๋นเพื่อนตั้งแต่น้อยๆ จ๋นเฒ่าอะเนาะ
คนเฮาไปทางใด คนฮักคนหอม ยังไปแล้ว นี่เรียกว่า กันยอยเนี่ย ไอ้ไปแอ่วหาเนี่ย อันนี้เริ่มยังอ่ะ
ลูกน้องใผบ่ฮู้ พักเที่ยงไปกิ๋นข้าวเที่ยงกั๋น
เฮ้ย
พักเที่ยง พักเที่ยงเขาก็ไปกิ๋นข้าวเที่ยงนะ ลูกน้องใผบ่ฮู้ คนเนี่ยมันลุกบ้านทางขึ้นมา เจ้ามาแลง ไปหากิ๋นก๋วยเตี๋ยวก็พักเที่ยงแล้วอะ ไปเย็บผ้าบ้านใผบ่ฮู้
กันเนี่ย ไอ้อะ เดี๋ยวอีกเตยเจอกันก็ไปก็ไปโรงพยาบาล
อืม
มาหาหนึ่งข่าวแล้วแก๊สหายหรอ
หืม
จะได้แก๊สทะลักกันนะกัน
เมื่อไหร่
สมัยก่อนนะ
เขารับถังแก๊สกัน
อืม
อืม จะมาหนึ่งเขาจะมาหนึ่งเขาถังแก๊สหาย
เดี๋ยวนี้แล้ว
ถ้าเขาเข้าบ้านเฮาซ้ำง่ายแล้วเนี่ย ข้ามหัวไปนี่
ไร
เนี่ย
อืม
จ้าว่าถ้าสมัยมันเดียวเนี่ย
แม่มี อัน
มันจะได้สองบ้านในบ้านลุงในบ้านเฮาเนี่ย ติดกันเลยเตาไฟติดกันข้ามหัวก็ละลายหัว จะข้ามมันนี่นะ
นั่นลูกว่าเออลง และบาทติบ้านมาเป็นเขาพูดดับไปดับ หางบ้านไปจะเป็นอ่ะ บ้านเป็นอ่ะอืม
บ้าน บ้านทั้งคนอ่ะ
อืมออกไปตะกุนอ่ะ
อืม
แล้วก็ ไอ้โรงพยาบาลนี่คนไม่ได้อ่ะแล้วก็ โอ้โคเป็นนี่อ่ะนะจ๊ะ เพื่อนไม่เอาไปแห้งนี่นะ ยาน ไป เธอตัวก่อนนะเนาะ
มือเปื้อนไหมเนี่ยมือเปื้อนไหมเนี่ย
แล้วเดี๋ยวได้ เกิดไปโหกไอ้นี่จะดีแล้ว
อืม กินข้าวอิ่มยัง
สมมติอะไรอืม
อิ่มแล้วจ้ะ อืมแดดเปรี้ยงๆแดดเปรี้ยงเปรี้ยงก็แดดเปรี้ยงเปรี้ยงพี่น้องเอ้ยวันนี้ยังไม่ทันได้นอนยังไม่ทันได้รับเลย กินข้าวแล้วขอรับสักนิดนึงนะ เปิดแอร์ กินข้าวแล้วรับเลยอ่ะวันนี้ยังไม่ได้รับนะวันก่อนเที่ยงยังได้รับ ใผน่ะ ใผน่ะ เข้ามาอยู่ด้วยน่ะ ฮะ
ใผเข้ามา
บ่ฮู้ บ่ฮู้ บ่รับแขก
ก็คือผ้าเหรอ คือผ้าเหรอ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ใผ
ผู้ตรงนั้นน่ะกะ หมู่ผู้ที่ขายครัวดอนตองอ่ะ เป็นไผ ขายครัวดอนตองอ่ะ เป็นไผ ไม่ได้เฮาปิดประตูค่ะ มันเลยบ่เข้ามา มันเลยไหว้รถปิด
ไผ แล้วปล่อยไปเข้ามาก่อน
บ่หื้อเข้า บ่ชอบ บ่หื้อเข้า บ่รับแขก
ไผดอนตองอ่ะ มาขายเลยก่อน จะมีไผอ่ะ
ที่ขายครัวแบบอีนิดนี่น่ะ ปู่หยัง
เออ กูรัก กูรัก
เออ
รักเขาแตน
เออ
ไปไหนอะ
ไปแล้ว มันไปธุระมาก้า มันจะมาแวะนี่อะกะ แวะนี่ มันเห็นเฮาปิดประตู
แวะสาว
เออ มันเห็นเฮาปิดประตู มันเลยไหว้รถปิด มาเอา ผมชอบ เดี๋ยวนี้โรคโควิดกำลังกำเริบนะ โควิดกำลังมาอีกแล้วนะ ไปฮับคนทั่วไปมันได้อะ
แต่ละเขาแตน
เออ โควิดหนักนะเดี๋ยวน่ะ ใผก็จ้างเต๊อะ มันเข้า รู้ไหม ไม่ปลอดภัยสำหรับตัวเรา เขาคนไป เฮาอยู่กับที่อ่ะ เขาไปหั้นไปนี่อ่ะ เอาโรคมาใส่เฮาอ่ะ เป็นอัด เป็นหวัด เป็นไออ่ะ เรานะมันปลอดภัย เราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอ่ะ เราไม่ได้ไปหาใผเนี่ย คนนอกมันเข้า รู้ไหมคะคุณแม่ ไปรับแขกเรื่อยไปบ่ได้นะ ไผกะจ้างเต๊อะตึงเข้า วันนั้นไผมานะ ยายหลับแล้ว บอกอีนี่หลับบ่หลับก็บอกหลับ เออ ยายหยังก็ ยายบุญ ยายบุญ มาขายกับข้าว ยายหลับแล้วเหรอ หลับแล้ว หลับแล้ว กับข้าวเอาก็ มาเอากับข้าวมีแล้วนะ กินเต็มตู้อยู่ อยากเยียะหยังก็เยียะ อยากกินหยังก็กิน บ่ต้อนรับใครทั้งนั้น เห็นไหม เขาตายกันทั้งบ้านทั้งเมืองอะ ติดโควิด เฮายังเป็นหยังเลย เห็นไหม ไม่เป็นอะไรเลยน่ะ ผ่านมาได้ยังไง ปี 2 ปีอะ 3 ปีมันก็ ผ่านมาได้ยังไงน่ะ
เริ่มแล้วเขาแตงเนี่ย
เออ สะใจ 2 ปีแล้ว ติดป้ายไม่รับแขก <laughs> สะใจเนี่ย 2 ปีที่ผ่านมา ไม่รับแขกไง มาหันหน้าไปสักคนเนี่ย เขาตายกันทั้งบ้านทั้งเมือง เห็นไหม เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน ไม่ใช่ใครจะมาก็รับ รับ รับ รับไม่ได้ ลูกหลานน่ะตัวดี แอ่วจ๊อกล็อกจ๊อกล็อก ไปกลางค่ำกลางคืนไปกินหมูกระทะนั่นน่ะ ป๊อกมาน่ะเป็นยังไง ไปหาหมอกันลุบๆ ลับๆ นั่นน่ะ ไปหากินกันกลางคืนนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้เขาปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้กำลังมาอีกแล้วโรคใหม่ โควิดสายพันธุ์ใหม่นะกำลังมาแล้วเนอะ หัว ไปกระจังเตอะ เราต้องระวังไว้ก่อน ระวัง ระวัง ระวังนะคะคุณแม่ อยากอยู่ถึง 100 ก็ต้องระวัง หัว มือเปื้อนไหมน่ะ เออ
เขาเรียกว่าฮ้อนทำไม
ฮ้อน ฟั่งกินเร็วๆ เดี๋ยวจะ
หื้อแล้วหื้อผ่าแล้ว
หื้อแล้ว หื้อแล้ว จะเปิดแอร์
เบิ้งยาย